สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ
SUMEB Consult
บัวตองค่ะ
เบนค่ะ
เอิญค่ะ
ก็กลับกันมาอีกแล้วนะคะกับพวกเราทั้ง3คนที่จะรวบรวมคำถามมาตอบให้กับน้องๆค่ะมาที่คำถามแรกเลยดีกว่าเนาะคำถามแรกค่ะหากเข้าศึกษาที่สาขาธุรกิจดนตรีและบันเทิงแล้วเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างล่ะคะพี่ๆ
กิจกรรมไม่ต้องห่วงไม่มีค่ะมีแน่นอนอย่างเช่นกิจกรรมในคณะของเรานะคะก็จะมีกิจกรรมงานครบรอบทุกๆปีของคณะดุริยางค์แล้วก็มีอีกงานหนึ่งที่สำคัญมากๆเช่นกันก็คืองานวันอาจารย์ศิลป์พีระศรีที่จะมีในทุกๆปีนะคะก็สนุก มากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะงานวันอาจารย์ศิลป์พิรศรีเนี่ยก็จะเป็นงานที่แต่ละคณะจะมาเจอกันนะคะเราก็ได้เจอกับเพื่อนคณะต่างๆเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็งานโครงการเนี่ยที่เราได้ทำเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันค่ะก็อย่างเช่นสุเมธทอล์กเนาะที่พี่เบนเนี่ยเขาได้ไปทำไปร่วมช่วยพี่ๆทำด้วยเนาะแล้วก็อย่างของเราเนี่ยเราก็ได้จัดโครงการเองค่ะเป็นโครงการ Campus Tour นะคะ Bring You the Future by สุเมธค่ะแล้วก็ล่าสุดที่เราได้จัดกันอยู่นะคะนั่นก็คือโครงการ
เทพอย่างเมพ
ค่ะก็จะเป็นโครงการแนะแนวการศึกษาค่ะถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยสนใจนะคะที่จะศึกษาต่อในสาขาธุรกิจดนตรีและบันเทิงเนี่ยก็สามารถติดตามข้อมูลนะคะได้ทางเพจ Facebook นะคะ Music and Entertainment Business นั่นเองค่ะสามารถติดตามข้อมูลเนี่ยทางเพจนี้ได้เลยเนาะ มาที่คำถามต่อมากันเลยเนาะคำถามต่อมาค่ะคำถามนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือเป้าหมายของพี่ๆส่วนใหญ่แล้วที่เข้ามาเรียนในคณะนี้เนี่ยคืออะไรบ้างคะ
ของเรานะคะเราอยากทำงานเบื้องหลังค่ะด้วยความที่เราเล่นดนตรีมาก่อนนะคะทุกคนเราก็เลยแบบว่าอยากแบบทำธุรกิจขึ้นมาแล้วเราก็เลยเลือกสาขานี้เลยค่ะ
อือหือ
อืม
เหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าอีกเป้าหมายหนึ่งของเรานะคะก็คือเราอยากจะเรียนจบภายใน4ปีนะคะถึงแม้ว่าโควต้าเนี่ยมี8ปีด้วยกัน
จริงเหรอคะ
8 ปีเลยค่ะ
นี่
ต่อมานะคะสำหรับเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามาเรียนในสาขานี้แล้วเนาะก็อยากจะจบไปแล้วก็ทำงานในแวดวงนี้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปทำงานในค่ายเพลงนะคะหรือว่าไปเป็นเบื้องหลังการจัดคอนเสิร์ตทำโครงการต่างๆอะเนาะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยคณะของเราหรือว่าสาขาของเราเนี่ยก็ได้มีการจัดให้มีวิชาเนี่ยในการที่จะทำโครงการหรือว่าจัดโครงการค่ะเพื่อที่จะให้เราดูนะคะว่าเราเนี่ยชอบการจัดโครงการนี้หรือเปล่าซึ่งผลออกมาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยชอบแล้วก็พร้อมที่จะไปทำโครงการในอนาคตหรือว่าทำเป็นอาชีพของเราเลยค่ะ
นางงามสุดๆเลยค่ะ
อยากให้พี่ๆเนี่ยช่วยรีวิววิชาที่เรียนนะคะที่พี่ๆชื่นชอบทั้ง4ปีเนี่ยมาหน่อยแต่ว่าเรามองว่าแบบถ้ารีวิวทั้งหมดเนี่ยมันจะอาจจะเยอะเกินไปเนาะก็อยากจะให้พี่ๆเนี่ยช่วยกันเลือกวิชาที่ชื่นชอบกันมาคนละ1วิชาดีกว่าเนาะ
ตอนนี้นะคะของเราเรารู้สึกว่าเราชอบ PR ค่ะเพราะว่าได้ลองมาทำในโครงการเทพอย่างเมพเมพไหลอากอดนะคะเราเลยรู้สึกชอบขึ้นมาเลยค่ะ
จะบอกว่าพี่เบนเนี่ยตัวท็อปของการทำ PR เลยนะคะ
สุดยอดเลยค่ะ ในส่วนตัวเรานะคะ เราจะชอบวิชา skill คีย์บอร์ดมากเลยค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเราเป็นคนที่เล่นดนตรีไม่เป็นเลยสักชิ้นนะคะ แล้วเราก็ได้พื้นฐานในวิชานี้ค่ะ วิชานี้เราจะเรียนในปีหนึ่งนะคะ แล้วก็มีน้องๆนะคะ ถามเข้ามาด้วยว่าถ้าไม่มีพื้นฐานในการเล่นดนตรีเนี่ยเราสามารถเรียนสาขานี้ได้ไหม พี่ตอบเลยนะคะว่าได้ค่ะ เพราะว่าวิชานี้เป็นเพียงแค่วิชาพื้นฐานนะคะ ไม่ต้องไปกังวลกับมันค่ะ
ของเราเนี่ยของเรารู้สึกว่าเราชอบวิชาการจัดโปรเจกต์ทั้งปี 1 ปี 2 เลยเนาะก็คือรู้สึกว่าแบบตัวเนี้ยจะเป็นการที่ทำให้เราได้ฝึกการทดลองงานเนาะเราก็ได้ลองผิดลองถูกกับการทำงานเนาะแต่ว่าเราเนี่ยก็จะมีอาจารย์เนี่ยคอยให้คำปรึกษาค่ะคอยดูงานของเราตรวจสอบงานของเราเนี่ยคอยชี้แนะแนวทางในการทำงานเนาะก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้นะคะว่าเราชอบงานทางตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็ทำงานตรงไหนได้ไม่ดีก็ปรึกษากับอาจารย์ได้เลยค่ะก็จะมีอาจารย์เนี่ยคอยชี้แนะแนวทางทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จกับการจัดโครงการเลย ก็มาถึงคำถามสุดท้ายกันแล้วนะคะนั่นก็คืออยากให้พี่ๆเนี่ยช่วยเล่าประสบการณ์ค่ะในการสอบสัมภาษณ์และการยื่น portfolio รอบหนึ่งหน่อยค่ะพี่ๆ
เราอัดคลิปแนะนำตัว1วันก่อนปิดรับสมัครจริงๆ ตอนนั้นน่ะเราอัดคลิปหลายรอบมาก แต่พอมาเจออาจารย์สัมภาษณ์อาจารย์แบบเป็นกันเองมากเลยค่ะ ตอนนั้นมาสายด้วยอ่ะจำได้
ใช่ อันนี้แบบว่าพี่เบนนี่เขาเป็นประวัตินะคะว่าแบบว่ามาสัมภาษณ์คนสุดท้ายค่ะของวันนั้นเลยนี่พี่เบนส่ง1วันใช่ไหมของเราเนี่ยส่ง1อาทิตย์แต่ว่าเราอะลืมอัดคลิปถ้าไม่มีพี่ที่เรียนในสาขาเนี่ยโทรมาบอกเราว่าตองจะต้องส่งคลิปด้วยเนี่ยเราก็แบบลืมส่งคลิปลืมอัดไปเลยอันนี้ก็ต้องอ่านแบบว่าข้อตกลงรายละเอียดดีๆนะคะว่าต้องส่งอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็แบบเป็นความผิดพลาดของเราเองแต่ว่าเราก็ส่งทันเนาะ
ของเรานะคะตอนรอบ port เนี่ยไฟล์ port เรามีปัญหาถึง3รอบด้วยกัน ซึ่งในใจเราก็แบบโอ๊ยใครแกล้งเราหรือเปล่าทำไมไฟล์ port มันมีปัญหาเราจะติดไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้ พอถึงวันที่จะประกาศรายชื่อสอบสัมภาษณ์นะคะ ก็คือเราติดค่ะทุกคน
เย้
ก็อยากจะฝากบอกน้องๆในตรงนี้นะคะว่าถ้ามันมีปัญหานะคะ ก็อย่าไปกลัวมันค่ะ ต้องมั่นใจเข้าไว้นะคะ ว่าเราติดแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าไฟล์ port เราจะมีปัญหาถึง3รอบด้วยกันค่ะ
ก็สู้ๆนะคะเนาะก็พวกเราเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะที่จะยื่น portfolio นะคะเข้าเรียนที่สาขาของเราในปีนี้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ
เย้
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับกิจกรรม SUMEB Consult ของเรานะคะที่เราได้รวบรวมคำถามนะคะมาตอบให้น้องๆเนี่ยเพื่อประกอบการตัดสินใจเข้าเรียนที่สาขาธุรกิจดนตรีของเรานั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะชอบกันไหมคะน้องๆกับ EP ที่ 2 แล้วเนาะ ก็อยากจะฝากนะคะให้น้องๆเนี่ยติดตามนะคะทางเพจของ Music and Entertainment Business นะคะเข้าไปกดไลค์กดแชร์เพจได้เลยนะคะแล้วก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารในทางเพจเลยค่ะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่นะ
บ๊ายบาย